ตำรวจกกสาม บกป.ร่วมจับกุมนายธีรพงศ์อายุ สามสิบสาม ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นนำหรือพาของต้องห้าม ของต้องกำจัดออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งของที่ยังไม่ผ่านพิธีศุลกากร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากร และเป็นผู้ให้ใช้ผู้อื่นนำเข้าหรือส่งออกซึ่งอสุจิ ไข่ หรือตัวอ่อนออกไปนอกราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย พฤติกรรมนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคายได้จับกุมนายนิธินนท์พร้อมด้วยของกลางเป็นถังไนโตรเจน ภายในบรรจุน้ำเชื้ออสุจิแช่แข็งจำนวน หก หลอด ก่อนจะเดินทางไปส่งที่สปป.ลาว เจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินความผิดตามพรบศุลกากร จากการสอบถามนายนิธินนท์รับว่ามีนายธีรพงศ์เป็นผู้ว่าจ้างให้ไปรับน้ำเชื้อที่กรุงเทพ ให้ไปส่งคลินิกที่สปป.ลาว ต่อมาครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข จึงร้องทุกข์กับกองบังคับการปราบปราม เพื่อให้ทำการสืบสวนขยายผลผู้กระทำความผิดในขบวนการที่เกี่ยวข้อง ชุดสืบสวนทำการสืบสวนทราบว่ากลุ่มขบวนการนี้มีหน้าที่นำน้ำเชื้ออสุจิ โดยมีกลุ่มนายทุนจีนว่าจ้างให้ลักลอบนำออกไปส่งให้กับคลินิกผู้ที่มีบุตรยากที่ฝั่งสปป.ลาวและกัมพูชาเพื่อนำมาผสมกับไข่ของหญิงชาวลาวหรือชาวกัมพูชาที่รับจ้างอุ้มบุญ โดยมีจุดประสงค์ของทุนจีนคือการได้รับสัญชาติจากผู้ที่ได้รับจ้างอุ้มบุญเพื่อเป็นการฟอกเงินจากกลุ่มจีนเทาอีกรูปแบบหนึ่งจึงได้ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องคือนายธีรพงศ์ผู้ลักลอบการขนส่งน้ำเชื้ออสุจิและเจ้าของน้ำเชื้ออสุจิ จากการสืบสวนพบผู้กระทำความผิดก็คือนายธีรพงศ์ผู้ต้องหาตามหมายจับมาพักอาศัยอยู่บ้านพักแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจึงนำกำลังลงพื้นที่จับนายธีรพงศ์ณบริเวณบ้านพักดังกล่าวครับจากการสอบถามนายธีรพงศ์รับครับว่าทำหน้าที่นำน้ำเชื้ออสุจิไปส่งตามคลินิกสปป.ลาวและกัมพูชาเพื่อฝากครรภ์หญิงชาวลาวและกัมพูชาที่รับฝากสาเหตุที่ไม่มีการฝากอุ้มบุญในไทยเนื่องจากการขออนุญาตเป็นเรื่องยากและเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากส่วนทางฝั่งเพื่อนบ้านมีกฎหมายรองรับทำได้ง่ายกว่าและมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่ามากและได้รับจ้างลักลอบนำส่งตัวอ่อนมาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รับส่งตัวอ่อนครั้งละประมาณ หนึ่งร้อย หลอดได้รับค่าจ้างประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวนายธีรพงศ์ส่งพนักงานสอบสวนกกสาม บกป.ดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์